เคยตอกพลาดโดนเข่าตัวเองไหมครับ ก่อนลุงจะตอกอย่างนี้ครับ นิ้วหัวแม่มือลุงนี่ก็ไปหลายครั้งเลย
อยู่ผักแล้วตอกตอกนี่เคยตอกโดนหัวเข่าตัวเองนะ
ครับ
วิ่งไปหลังบ้านร้องเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ครับช่อง Man Online ครับจะพาเพื่อนๆครับไปซ่อมรองเท้านะครับผมซึ่งร้านนี้เป็นร้านที่เก่าแก่มากครับเป็นร้านเก่าแก่สุดในนครพนม ซึ่งตอนนี้เหลืออยู่ร้านเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไงเนาะอีกคู่หนึ่งของเรามาจะมาสองคู่นะฮะคู่หนึ่งจะเป็น ส้นหลุดนะครับย่างลายจะส้นหลุดเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็
จะเย็บ
กาวหลุดนะครับผม ตัวนี้เราจะเป็นแบบเย็บนะฮะเย็บแล้วก็ติดกาวครับจะเป็นเสริมความแข็งแรงสองชั้น เนี่ยสำหรับรองเท้าผู้หญิงนะครับส้นสูงก็สามารถซ่อมได้นะครับนะครับ
บ้านโบราณ
ตัวไหนที่ส้นหลุดแบบนี้นะฮะ
ที่ห้า ก็เอา คือรางวัลที่สามตัวที่ตัว
เจ้าค้อนตอกเข้าไป เคยตอกพลาดโดนเข่าตัวเองไหมครับ จังหวัดตอกโจกจ้วยเขาเข่า
ตะบันกูเลย
ไม่มีอีกนะช่างอย่างนี้ช่างอย่างนี้คือสมัยแคมป์
แกเคยโดนตะบัน
ตั้งแต่สมัยฝรั่งมา
หัวเข่าแกน่ะ
หมดแล้วนี่ เดี๋ยวนี้ก็หมดละ
เรามาดูวิธีการซ่อมแบบดั้งเดิมนะครับ ลุงซ่อมมากว่าหกสิบกว่าปีลุงบอกหกสิบกว่าปีก็พอครับ
หกสิบกว่าปี
ซ่อมมาแต่กี่ปีแล้วลุง
พศสิบสองครับ
พศสิบสองตอนนี้ ตอนนี้หกสิบสี่ ก่อนลุงจะตอกอย่างนี้ครับนิ้วนิ้วหัวแม่มือลุงนี่ก็ไปหลายครั้งเลย
ผักแล้ว อย่าพูดนะวางเท้าตกตอกนี่เคยตอกโดนหัวเข่าตัวเองนะ วิ่งไปหลังบ้านร้องเลย
แต่อยู่แต่อยู่หน้าร้านแบบ เงียบก่อนใช่ไหมไม่เจ็บ
เจ็บมันเจ็บไง
ไม่เจ็บกลับไปหลังร้านลองลองจ้ากเลย
เขา
เดี๋ยวเสียฟอร์มใช่ไหมลุง
หลังบ้านร้อง
ครับ
แกแกตอนแกแกเจ็บแกออกไปอดนอนดูแกไม่มี แกไม่กล้าโวยวายอยู่นี่
ครับ สำหรับรองเท้าผู้หญิงนะครับ สามารถมาซ่อมได้นะครับผม อยู่ตรงไหนฮะอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรง
หน้าร้านทอง
อยู่หน้าร้านทองครับ ตรงจิตนะครับ อยู่เส้นตลาดนะครับผม
กลางเมือง
กลางเมืองนะครับ ของจังหวัดนครพนมนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราดูบริเวณร้านให้ดูนะฮะ นี่ครับร้านก็จะเป็นช่องเล็กๆนะฮะด้านนู้นก็จะเป็นตลาดนะครับ ตลาดสดนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ อยู่ติดกับร้านกระจายนะครับกระจายไฟฟ้านะครับตรงข้ามก็จะมีคิวรถต่างๆครับคิวรถป่าๆนะฮะ นี่ นี่ เมื่อกี้รอจังหวะลุงหาเข็ม ต้องแทงเข้าไปก่อนนะ
អង្គជួយអបរុកឆកវុដរខមុនខទុយខតខរុយជួយខំព្រឹកខមៀវសំទុកខមួយខំពខឹង
เป็นเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วเนาะรุ่น
หมดแล้ว
รุ่นเดียวของโรงเรือของนครพนม
ไม่รุ่นที่รู้จริงๆไงเย็บหรือว่าซ่อมยังไงยังไงเขาจะรู้หมดก็ผ่านเยอะรุ่นใหม่เขาไม่รู้รู้จักแต่เย็บเย็บมาก็ทำอย่างเดียว
ครับ ครับ
ตอนนี้เขายังซ่อมได้ แกยังซ่อมได้ ซ่อมได้หลายอย่าง เวลาแกเย็บแกจะรู้ว่าคู่ไหนทำได้ทำไม่ได้แกก็ไม่รับแก
อ๋อ
เอาคือพอเย็บไปมันก็แตก
ต้องบอกว่าร้านนี่คลาสสิกมากเลยครับอยู่ระหว่างตึกช่องว่างระหว่างตึกนะครับเพื่อนๆก็ดูร้าน คลาสสิกมากอยู่ในใจกลางเมืองเลยเนาะ โอ้โห
เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
โอ้
ให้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 ดูตอนเสร็จ
คู่ส้นสูงแล้วครับเมื่อกี้ก็ปล่อยให้กาวมันแห้งนะฮะ ก่อนแล้วค่อยมาติดกัน แล้วคราวนี้ก็ก็จะตอกตะปูใช่
អង្គជួយអបរុកឆកវុដរខមុនខទុយខតខរុយជួយខំព្រឹកខមៀវសំទុកខមួយខំពខឹង។
คือพวกนี้เริ่มต้นมาจากไม่ใช่คนซ่อม เริ่มต้นมาก็คือเป็นคนช่าง
อืม
นะ
ทำรองเท้า ตัดวัดเอาเท้าใส่กระดาษแล้วก็ขีดรอบๆแล้ววัด
อ๋อ ออกแพทเทิร์นออกมาเลยอ๋อ
มาแล้วก็ขึ้นเป็นรองเท้า พอตอนหลังมานี่หมดยุคฝรั่งแล้วมันก็กลายเป็นหันมาซ่อม คนคนตัดรองเท้าก็น้อยลง
อืม นั่นนั่นไงแน่นหนาทีนี้ โอเคครับเสร็จแล้วครับดูดิดูผลงานของลุงสิครับ
นี่ไงได้ละ
เงาเนี่ยโอ้โห แน่นหนาถาวร ต้องบอกว่าใส่ได้อีกยาวๆเลยนะครับผมเหมาะกับยุคนี้นะครับรองเท้าพังไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับซ่อมได้เราก็ซ่อมไปก่อนเนาะยุคนี้ <laughs> ยุคโควิดแบบนี้นะครับ โอเคค่าเสีย
เท่าไหร่คะ
ค่าเสียหายเท่าไหร่ครับผม
ร้อยสามสิบบาทครับ อันนี้ร้อยหนึ่งนะครับ เย็บรอบ
อ๋อ ร้อยสามสิบบาทถ้าเป็นแบบเย็บรอบนะครับก็จะประมาณราคาเนาะประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วแต่คู่ด้วยเนาะลุง
แล้วแต่คู่ไหม
ครับ แล้วแต่อันยากง่าย
อ๋อแล้วแต่หน้าง่ายโอเคครับ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอ้ใส่ได้อีกยาวๆเลยนะครับผมครับขอบคุณครับเอาฝากร้านอีกทีหนึ่งลุงฝากร้านร้านอยู่ไหนครับเผื่อมีคน
ครับ หน้าร้าน
มาดูแล้วสนใจ
ร้านอยู่หน้าตรงจิต
หน้า
ตรงข้ามตรงข้ามร้านตรงจิต
ครับตรงข้ามร้านตรงจิตนี่ครับผมเป็นร้านทองนะครับ โอเคนะครับผมครับ
ครับผม
อ่าโชคดีโชคดีครับ
ครับดีครับ อ่าโอเคตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะครับเอารองเท้าเรามาซ่อมเรียบร้อยแล้วได้รองเท้าใหม่กันทั้งสอง คู่เลยเห็นไหมเราก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อรองเท้าใหม่ไหมประหยัดเงินได้ตั้งเยอะร้อยสามสิบบาท
สองคู่ร้อยสาม
สองคู่ร้อยสามสิบบาทนะฮะใส่ได้อีก หลายปีเลยบอกเลยครับต้องบอกว่าร้านนี้ของลุงเป็นร้านที่ยังเหลืออยู่ร้านเดียวเนาะในจังหวัดนครพนมที่ซ่อมแบบนี้นะครับผม
เก่าแก่มากเลย
ต้องบอกว่าเป็นร้านที่เก่าแก่มากๆเลยนะครับผมตั้งแต่ยุค
หาดี
ใช่ตั้งแต่ยุคสงสงครามนะครับที่มีทหารประวัติของร้านแกครับที่มีทหารฝรั่งนะฮะมาลบอยู่ตรงนี้ครับเป็นจุดพักคอยนะครับอยู่ประเทศไทยเนาะ
มั่วแล้ว
จริง นะครับลุงเขาก็ซ่อมมาแล้วประมาณหกสิบปีนะครับที่ลุงเขาซ่อมอยู่นี่นะครับผมต้องบอกว่าหูร้านสุดยอดมากแล้วลุงเขาทำแบบว่า ฝีมือนะครับ
คุณลุงแก่แล้วนะ
ปานีตมากครับคุณลุงก็ตอนนี้อายุเท่าไหร่วะ
น่าจะหกสิบกว่าแล้ว
หกสิบกว่าแล้วนะครับผมอ่ะโอเคครับถ้าใครที่อยากจะซ่อมรองเท้านะครับผมแนะนำครับลองมาดูมาดูให้คุณลุงดูนะครับผมราคาเป็นกันเองนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับช่อง Man Online ปิ้ว